สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับลงทงลงทาครับพี่น้อง มาเบิ่งย่ายเกี่ยวเขา มาเบิ่งทงเกี่ยว นี่เขาดอกเขาสาวเล่า สาวเล่าลืมสาวลาวนอนทุ่งเป็นเอิ้นว่าพันเขาเพิ่น เอาเขาอีสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
สาว
อันนี้คือเจ้าของหน้าเจ้าของเขาอีหยังของคุณแม่นี่
ลาว สาวลาวนอนทุ่ง
สาวลาวนอนทุ่ง
เออ
ว้ายอีแม่ก็บ่เอิ้นผมเนี่ย
<laughs> งามได้จะได้นอนเฝ้า
เออยังว่าสาวงามหลายจะว่าได้นอนเฝ้านะแม่อันนี้เฮาหว่านจักเดือนละแม่นี่แม่
ว่าเฮ็ดหน้าแดง หน้าแดงอยู่ได้นี่จะนอนก็เฮ็ดหน้าแดง
หน้าแล้งนั่นล่ะมันเป็น
เออ
อายุมัน3 เดือนบ่แม่นบ่แม่
3 เดือน
3 เดือนเนาะ
เออ
45 วันก็คือเก็บเกี่ยวเลยเนาะ
แม่น โอ้ยหอน
พันธุ์นี่หว่านปีกายได้หว่านบ่แม่ปีกายคือหว่านหลายปีเฮ็ดหลายปีแล้ว
ว่า นี่ลาปีนี่ บาดนี้ก็หน้าปัง
ติ
เออ
โอ้เฮ็ด ปีละ3 เทื่อก็ได้เนาะ คันว่าจะมีน้ำแต่ว่าน้ำมันสะดวกอยู่นะแม่เนาะ
สองเทื่อ สะดวกอยู่
น้ำสะดวกนี่ครับ
ย่านฝนตกย่านบ่
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็แม่นบ่ครับแม่
แม่น
อันนี้ก็แม่นคือกันครับอันนี้ก็เป็นชลประทานนะครับพี่น้องชลประทาน ครับเป็นคลองชลประทานเดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเบิ่งครับว่าน้ำมันมาจากไสจากไสครับชลประทานลำไอ้หม่องนี้ครับ ครับ ก็น้ำมาจากเขื่อนสิรินธรแหละนะแม่เนาะเขื่อนสิรินธรครับ
แม่น แม่น
เขื่อนสิรินธรครับพี่น้อง
เอาแต่เขื่อน นั่นล่ะ
หม่องตากเข้าอยู่ไสก่อนแม่ หม่องตากเข้าไหม
หม้องตากเทิงคลอง
โอ้เทิงคลองปูไว้แล้วเฮ็ดเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวจังถ้าเบิ่งครับพี่น้องพอเต็มอุ้งแล้วก็เอาขึ้นไปตากเล่นบ่
คลอง บ่เต็มก็ตาก
พอบ่เต็มไปตากเพราะว่าปริมาณมันส่ำนั้นเนาะ ครับพี่น้อง
ผู้เพิ่นเอาไปขายเพิ่นก็ไปข้อยบ่ขาย
โอ้อันนี้แม่บ่ขาย อ๋อ
ตากเย็น
ครับตากไว้ไปกินก็ได้นะครับแม่
บ่มีลูกอยู่นำ
เอาลูกบ่ได้อยู่นำบ่
ต้องมีเบิดทำงานลูกห้ลายบ่ได้อยู่บ้าน
ครับ โอ ครับครับครับ <laughs> ซุมื้ออยู่ไสคือกันล่ะแม่เอ้ย
ลูกเนี่ย หน้าก็ยังบ่ได้เฮ็ดเบิดจำเฮือนเพื่อน
ครับ โอ้
บ่มีเงิน ลูกหา แต่ละพันอะไรไป
ไร่เท่าไหร่ครับแม่ ไร่เท่าไหร่ครับ
ยัง
ไร่เท่าไหร่เพิ่นเอาจ้างเพิ่น
ไปหาร้อย
โอ้ไร่ละ500ครับไร่ละ500เนาะครับ ก็บ่แพงหรอกเนาะ คันเฮาเอามือเกี่ยวนี่ก็จักมือบ่แล้วเนาะ อันนี้พอเกี่ยวแล้วก็ไปตากเลยครับ
ตากตากเย็น
ตากไว้กิน ของคุณแม่แล้วแล้วบ่
เราบ่ได้เฮ็ดหน้า
โอ เคโอ้บ่ได้เฮ็ดนาติครับ
ลองกับเขา
เอาเปลี่ยนโซเฟอร์ไหมพี่น้อง
ได้กับเขา
อันนี้ไปเอาไปง่วนป่ะครับนี่
ไม่งัวครับ
โอ้เฟี้ยงใหม่ๆงามๆนี่เนาะครับโอ้ยกินดีพอแล้วครับพี่น้อง บ่มีแนวจิ้มจักแนว
ครับ
งัวหลายตัวอยู่บ่ครับ
5-6 ตัวนะครับ
อันนี้ มันข้าวเจ้านี่เนาะ
แล้วครับ
แม่นบ่มันข้าวเจ้าบ่นี่ครับ
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวเฮานี่บ่โอ้สาวลาวนอนทงนี่
ครับ แม่นแม่นครับ
ข้าวเหนียวนะครับปั้นข้าวเหนียวเนาะ จักหน่อยจังสิเอาขึ้นไปตากบ่ครับนี่
แม่นครับ
อันนี้เอาขึ้นไปตากนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งหม่องตากเด้อครับ
ตากกล้องครับ ครับ
สบายหลายครับ สบายทั้งอย่างหลายหม่องตากข้าวเพิ่นครับจักหน่อยรถก็ขึ้นไปเทครับ สักครู่ครับ อันนี้ไร่ละ500เห็นบ่
แม่นครับ
ไร่ละ500ก็ถือปีกายก็500คือกันบ่แม่นบ่
ครับ500คือกันครับ
บ่แพงเด้ครับพี่น้องแต่มันเอาก้อนเกี่ยวนี่มันหลายกว่านี้เด้ครับ ส่วนสิแล้วส่วนสิมามัดมาตากโอ้ยหลายขั้นตอนครับอันนี้เอารถเกี่ยวก็ผู้ที่เอาไปขายก็คือเอาไปขายเลยเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
กันเฮาสิเอาไว้กินเฮาก็ตากซะก่อนก็ได้หรือว่าสิตากซะก่อนจะเอาไปขายก็ได้ราคาก็ต่างกันอยู่เนาะ
แม่นครับ
ครับผมแล้วแต่สิเฮ็ดครับ ครับอันนี้ก็คือ คลองชลประทานครับพี่น้องแต่ว่า คลองเดี๋ยวนี้มันก็แห้งแล้วเนาะบ่ทันได้เปล่งน้ำเปล่งในมันเปล่งก็สิบ่มีแล้วครับ อันนี้ก็คือหม่องตากหม่องเพิ่นปูผ้า แยงผ้าเขียวไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ครับผมครับ สบายครับพี่น้องหม่องตากเขาก็ได้ ปูตามถนนนี่เลยเลียบคลองไปเลยครับ เป็นบรรยากาศครับพี่น้อง งามบ่ ตรงหน้า ธรรมชาติอีหลีครับพี่น้อง กำลังขึ้นมาครับพี่น้อง จะเอาเขาขึ้นมาเทครับบัดเทตากแล้วครับบัด มาไปเรื่อยครับสบายหลาย เบิ่งดีบ่พี่น้อง ผมสิเมียหัวเขามานอนเบิ่งอยู่นี่ สบายสบายครับพี่น้อง ไร่ละ500คือเสียทรัพย์ทั้งนี้เลยครับ แต่ว่า เจ้าของนาต้องเป็นผู้กวาดเองบ่ครับ บ่แม่นเจ้าของรถเกี่ยวตัว <laughs> เจ้าของนานะครับนี่ครับกวาดละตาครับพี่น้องครับ นี่ครับ ง่ายหลายเนาะครับซุมื้อนี้ ง่ายหลายแต่ว่าก็ต้องใช้เงินจักหน่อย ครับพี่น้อง นี่แหละครับคือวิธี ซุมื้อนี้ครับก็สำบายง่ายนะจักหน่อยแต่ว่าต้องเฮาต้องใช้เงินครับอันใดก็สร้างแต่ว่ามีขาดทุนนะครับคันเฮาลงทุนแล้วเนาะ ถ้าฝนฟ้าบ่เอื้ออำนวยก็คือขาดทุนครับพี่น้อง เฮ็ดหยังก็สร้างครับ คือจังปีนี้แหละครับส่วนมากสิขาดทุนนะครับปีนี้ หน้าปีขาดทุนหลายครับพี่น้อง หญ้าก็หลายคัน หญ้าก็หลายถ้าฝนบ่ดีแล้วก็หญ้าก็หลายครับพี่น้องครับแต่ว่าข้าวเม็ดงามอยู่ครับ อันนี้เป็นข้าวสาวลาวนอนทุ่งเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าครับ ตากจักแดดก็แม่จังเอานี่ ฮะ โอ้ถ้ามันแดดก็แดดเดียวบ่ครับ แต่คันครึ้มจังซี่ก็มื้ออื่นก็ต้องตากอีกแล้วเนาะ
แต่ว่าหนทางเขามันก็ฮ้อนอยู่เด้
ครับ โอ้แต่ว่าถนนหนทางก็ฮ้อนอยู่แหละครับอันพื้นล่างครับ ครับ
เพิ่นเอาแดดเดียว
แต่คันกรอบหลายก็บ่แม่นแนวเนาะ มันเข้าเบาครับเข้าเบาเข้าหน้าปังมันบ่แม่นเข้าหน้าปีครับผม โอ้ยเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องง่ายบ่สำบายบ่พุ่นล่ะ สำบายแม่นหม่องตากเนาะแม่เนาะเกี่ยวก็บ่ยากครับเพราะว่าเอาขึ้นมาจากนี่เลยครับนี่ ทางเลียบคลองขึ้นมาเลยครับ อันว่าเถียงนาก็บ่แม่นเป็นเฮือนเป็นบ้านหลังนึงครับของแม่บ้านหลังนึงครับขึ้นมานี่ครับ ง่ายหลายสำบายหลายครับครับ ทางเลียบคลอง ครับวิธีตาก เบิ่งแขวคาดกันนะครับให้พี่น้องเขาเบิ่งแขวนี่ครับนี่ครับนี่ครับแขวคาดนี่ครับเพิ่นเฮ็ดก็จะตากเขาโดยเฉพาะครับพี่น้องขวดเขาโดยเฉพาะครับ ง่ายเลย ซิกหน้าซิกหลังก็แห้งเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่นกวดดูๆแต่ว่าเฮากวดดูแสดงแห้งไว้เนาะแม่เนาะ
ให้มันแดดมันแดดบ่ถึงได้
คันว่าถ้ามีแดดครับคันมีแดดครับ ครับบ่เหิงบ่โดนครับ บ่เหิงแปลว่าบ่โดนเด้ครับ <laughs> บ่โดนบ่นานครับ สำบายหลาย
มันไปแล้วขายเขา
คือว่าล่ะรถเขาเทเนาะรถเพิ่นเทมันก็มีหม่องหนาแน่เนาะ ถ้าหม่องใดเฮาหนาเฮาก็เอาถุงปุ๋ยซ้อนไปแล้วไปเทหม่องพุ่นครับ
บางแล้วแดด
ให้มันบางเพราะว่าให้มันบางๆมันจังแห้งไว้เฮาซิกดูๆก็แห้งแดดเดียวพอได้เนาะ จังบ่ได้ลำไรฮะจะฝนอันนี้เป็นช่วงระยะยามฝนอยู่ครับท่านได้หมดฝนปานใด ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับบ่มีหยังหลายครับพาพี่น้องมาเบิ่งการเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำของคนอีสานบ้านเฮาครับซุมื้อนี้ใช้วิธีใดเกี่ยวครับอันนี้คือต้องใช้ทั้งที่ไปตลอดนะครับ ส่วนมากส่วนหลายนี่ครับแต่ว่าส่วนมากก็เอามือเกี่ยวอยู่ครับแต่ว่ามือเกี่ยวกับประหยัดไปอย่างนึงอีกขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผู้ดีมีแฮงเด้อครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ